สองสี่เก้าสี่อีกองค์นะครับ สองสี่เก้าสี่เข่าขาดไม่มีโพ นะครับหลวงพ่อออดวัดบัญช้างอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับเข่าขาดไม่มีโพปีสองสี่เก้าสี่ นะครับอายุพระก็ถึงปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เจ็ดสิบปีแล้วนะครับก็ เปรียบเทียบคนก็ ก็แก่แล้วนะครับอายุเจ็ดสิบปี นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าขาดไม่มีโพปีสองสี่เก้าสี่อันนี้สวยนะครับข้างหน้าสวย แต่องค์นี้ก็คือ อันนี้ต้องดูเนื้อดูพิมพ์ นะครับดูดูจานไม่ได้องค์นี้เหมือนเหมือนหลวงพ่อไม่ได้จานไว้นะครับ อาจจะทำอาจจะจานไม่ทันหรือว่าอาจจะ อาจจะลืมจานนะครับ แต่ว่าโดยดูพิมพ์ดูเนื้อดูรอยตัดต่างๆดูรอยครูดนะครับรอยครูดเนี่ยรอยครูดรอยเอกลักษณ์นะครับกระบวนการผลิตเนี่ย คือมันเป็นผ้าของหลวงพ่ออยู่แล้วนะพิมพ์นี้ก็ใช่ พิมพ์นี้ผมมีหลายองค์แล้วก็ลองเทียบกันดูแล้วทุกอย่างก็เป๊ะเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมด นะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันแต่ว่า เรื่องราคาถ้าไปเปรียบเปรียบเทียบกับรุ่นที่มีจานก็ก็จะหย่อนลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงจานข้างหลังนี่ไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นสายตรงหรือว่าคนพื้นที่ที่เขา ดูเป็นดูกันเป็นเนี่ยก็องค์นี้ก็ก็ใช่นะครับ หลวงพ่อวัดวัดบ้านช้าง สองสี่เก้าสี่นะครับเข่าขาดไม่มีโพก็เป็นรุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นประสบการณ์รุ่นนี้ผมก็ใช้อยู่ รุ่นนี้ใช้ดีแล้วองค์นี้สภาพดีด้วยสวยด้วยนะครับเนื้อแน่นปึก เนื้อแน่นเนื้อสวยพิมพ์ทรงก็ยังสวยงามแต่ว่า ขาดไปนิดเดียวก็คือจานไม่มีนะครับ พอจานไม่มีก็เหมือนว่า มันก็ขาดจุด ขาดขาดเสน่ห์ไปอีกจุดหนึ่งนะครับแต่ไม่ไม่ไม่ มันก็ไม่เป็นไรนะครับว่าพระของหลวงพ่อเวลาท่านสร้างเนี่ยก็คือ ยังไงท่านก็สร้างจากผงอยู่แล้วครับผงที่ท่าน ที่ท่านสร้างกันในกระบวนการเขียนแล้วลบแล้วก็พอท่านเอามากดพิมพ์ก็ต้องมีมวลสารสำคัญนะครับปูนเปลือกหอยแล้วก็ใส่มวลสารเข้าไปผงเกสรต่างๆนะครับรวมทั้งผงพุทธคุณที่หลวงพ่อสร้างไว้นะครับมากดเป็นพิมพ์ ช่วงที่กดเป็นพิมพ์หลวงพ่อท่านก็จะกดเองนะครับกดเองแล้วก็ ท่องคาถาไปด้วยทำเองกดเองปลุกเสกเองปลุกเสกเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มขลังพุทธคุณเนี่ยก็คือก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ องค์ไม่มีจานกับองค์มีจานก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู องค์นี้เนื้อเนื้อนุ่มนะครับองค์นี้เนื้อนุ่ม เนี่ยรอยเนอะ รอยเนอะตาม ตามพื้นผิวนะครับ เนื้อนุ่มองค์นี้ถ้าใช้เนี่ยก็จะก็จะเนื้อสวย เนี่ยคือเข่าขาด ครับ ดูรอยครูดข้างหลังนะครับ จานไม่มีให้ส่อง นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับรอยครูดอย่างเงี้ยรอยครูดรอยปาดดูตามมุมนะครับดูดูตามมุมมุมเริ่มใสแล้ว เนี่ยถ้าเป็นพัฒนาการของพระเนื้อผงเนี่ย เขาจะเริ่มใสเนื้อจะเริ่มใสจะเริ่มเก่าออกมาจากตามขอบขอบแล้วก็ไล่เข้ามาหาข้างใน เนี่ยเวลาส่องพระเนื้อผงเนี่ยไล่ดูจากขอบขอบเนี่ยเขาเนื้อเขาจะเริ่มใสใสเหมือนเทียนไขนะครับ เทียนเหลืองเทียนขาวเทียน เหมือนเหมือนไขอะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยความเก่าเขาจะ เนี่ยดูเนี่ยองค์เนี้ยมวลสารเต็มไปหมดเลย เม็ดดำดำเม็ดดำดำแดงแดงก็คือเหมือนพวกเกสรดอกไม้ต่างๆอ่ะที่หลวงพ่อหามาได้ที่คิดว่าเป็นมงคลอ่ะท่านก็จะเอามาผสม นี่เราส่องดูมันก็จะเป็นเยอะไปหมดเลย ก็เหมือนวัดระฆังนะครับวัดระฆังมวลสารหลากหลายเยอะแยะ ถ้าวัดระฆังไม่มีมวลสารก็ ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือหลวงพ่อก็เหมือนกันหลวงพ่อท่านก็คงจะหามวลสาร สำคัญมาใส่อะไรที่คิดว่าดีเพราะว่าสมัยก่อนหลวงพ่อก็ออกธุดงค์บ่อย นะครับออกธุดงค์เดินป่าบ่อยท่านก็จะไปเจอ ว่านหายาก พืชหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมงคลมันเป็นยามันเป็นสิ่งที่หายากเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อก็ต้องเก็บมาอยู่แล้วว่าเมื่อก่อนพระสมัยก่อนท่านก็ธุดงค์ บ่อยนะครับ พอออกพรรษาปุ๊บก็เก็บ เครื่องอัฐบริขารก็เดินเข้าป่าลูกเดียวนะครับสมัยก่อนเนี่ยพระท่านปฏิบัติ ยิ่งยิ่งพระยุคนั้นด้วยโอ้โหไม่ไม่ธรรมดานะครับในเหรียญอ่าองค์เนี้ย องค์นี้ก็สร้างปีสองสี่เก้าสี่ สองสี่เก้าสี่ถึงปีนี้ก็เจ็ดสิบปีแล้วก็ยุคนั้นก็มีแต่พระ พระดังๆนะครับสองสี่เก้าสี่เนี่ย คิดดูหลวงพ่อทวดรุ่นแรกที่ดังๆที่ราคาเป็นเป็นล้านเนี่ยก็ยังสร้างปีสองสี่เก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยพระในยุคเดียวกันน่ะ พระในยุคเดียวกันกับหลวงพ่ออ่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับหลวงพ่อทิมวัดช้างให้ หลวงพ่อนองวัดทรายขาวอาจารย์นองวัดทรายขาว หมายถึงว่าสายใต้นะครับไล่ขึ้นมาทางภาคกลางเนี่ยพวก หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ใครอีกหลวงหลวง ภาคกลางก็หลวง มาทางนครสวรรค์ก็จะมีหลวงพ่อพรหมวัดจ้องแคหลวงพ่อทบ นะครับ โอ้ยุคนั้นนี่มีแต่พระ พระเกจิคณาจารย์ที่สุดยอด สุดยอดฝีมือก็ดังทุกองค์นะครับดังทุกองค์เนี่ยพระยุคนั้นนะดังทุกองค์ เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยถ้าถ้าได้ความร้อนจากร่างกายเวลาเราใช้เนี่ยเนื้อจะสวย ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ คนที่บอกว่าพระเนื้อผงแล้วใช้แล้วจะจะยุ่ยจะเปื่อยนี่ไม่ต้องกลัวผมในในความคิดของผมไม่ใช่ความคิดของผมมาจากประสบการณ์ด้วย จากความคิดจากประสบการณ์และต่างๆเนี่ยพระเนื้อผงเนี่ยยิ่งใช้เนื้อยิ่งแน่น ยิ่งหนึบยิ่งแน่น ยิ่งแข็งแกร่งนะครับ ยิ่งเก่ายิ่งยิ่งแข็งแรงแล้วก็วางบนกระจกเสียงดังกริ้งเลยนะครับ แต่เป็นผ้าพลาสติกเนี่ยวางบนกระจกเสียงมันจะไม่ดังกังวานนะครับ เนี่ย องค์นี้ก็สวยก็คือเสียนิดเดียวคือไม่มีจานนะครับสองสี่เก้าสี่เข่าขาดไม่มีโพหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ประมาณนี้